แขนหลานไส้นะครับ สวัสดีครับ
เห็นจะเข้าไป
พี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับสวัสดีท่านผู้ชม
เขาบอกเข้า แล้วระบาดเนี่ย
นะครับ
กลับขึ้นไปวันนี้
นี่นะครับ หลานไส้มานะครับ
หกหน่วยที่โอ
นี่ครับ
้
ถึง
นอนอยู่
พ่อตาแม่ยายนะครับก็เลยได้มา สรงน้ำ ยายทวดนะครับ นี่ครับ
โอ้โอ้ก็ย้อนขาดอกไปเอาไว้
หลานไส้นะครับมา กับ เมียนะครับพ่อตาแม่ยายแล้วก็หลานนะครับ มาสรงน้ำ สงกรานต์นะครับ
เอาไว้
ขอให้ยายอยู่ดีมีแรง ผูกแขนให้
นะครับ
ลูกหลานไปโดนๆสุขภาพร่างกาย
สรงน้ำผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
จ้า
นี่นั่งนะ เอาไปไป
อันนี้หลานไส้นะครับกำลังที่สรง นะครับอันนี้ตานะครับ
ลุงลุง
ครับ ครับ ครับ
บอกจะบอกตาว่ะ ออกัดบอกตาตาอยากกินเหล้าเลย ออกัดบอกเลยตาอยากกินเหล้าเลย
เอาร่างกายแข็งแรงยาย
นะครับอันนี้พ่อตาหลาน
ไป
นะครับ กำลังสรงน้ำ นะครับ
ไปหัน
โอ้เราใจ
คุณบัดเมียพันเนาะ
สรงน้ำแม่ไปแล้วนะครับ เป็นหลานไส้ไทยให้นะครับนี่ครับ
อยู่หมันขวัญยืนนะยายเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดนๆเด้อ ร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ยาย อ้วนหลายแล้วไปบ่ได้ แม่อยู่เฮือนน่ะจ้อยจ้อยเหี่ยวเหี่ยว
ตะกี้ขอยก็จ้อยคือกัน บัดมากินยาเนี่ยยาเบาหวานเนี่ย คือว่าเขาว่าลดจะเป็นหยังแม่มันสิลดได้บ่ทั้งเขา
ลดบ่ได้แล้วปานนี้แล้ว
บ่กินบ่เสริมแน่ลีว่าซั่นดอก
โอเคครับ ตอนนี้มาถึง
เอาไฟมาจะเสียลูกเมียเอาไฟมาคอยปลูกให้คอยนี่ดู
พิธี ผูกแขน นะครับ มันมีสองจอยปะเนี่ย
มีแต่แม่อ้วนๆยายอ้วนหลานลูกก็พี่
โอ้ย
นะครับผูกแขนหลานไส้นะครับ
เพื่อนไม่จะบุกมันมาเมาแล้ว
บ้า กินเนาะ กินแล้วผมกินหรอมาหาหมู
โอ้ยกินซุมื้อละข่อย
กินที่
ถาม
ท่านในตู้
กำลังผูกแขน
ทั้งเหล้าทั้งเบียร์
เฒ่าแม่ผูกแขนให้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากไว้แค่นี้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อยู่ผู้เดียว